ดครับ เบิ่งทางนี้ เป็นปุ่มเป็นปุ่มเลย งามแฮง สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม พ้อกันยามเช้าครับ หลังจากฝนตกเซาใหม่ครับ พามาย่างเลาะหัวไฮ่ปลายนาครับ หาเก็บผักหวาน มื้อนี้เช้าที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ เก็บผักหวานคลิปที่ 2 ของปีนี้นะครับ รอบที่ 2 นะครับ ผักหวานป่าเกิดเองตามธรรมชาตินะครับเด้อ อยู่หัวไฮ่ปลายนานี่แหละครับ สภาพหลังจากฝนตกเซาครับพี่น้องครับ พุ้นนะ โอ้โห บักม่วงป่าครับ สุกเต็มเลยพุ้น <laughs> อันนี้บ่แม่นผักหวานปลูกนะครับเด้อ บ่ได้ซื้อมาปลูกนะครับ อันนี้เป็นผักหวานป่านะครับ มันเกิดอยู่นี่นะครับ มันเป็นอยู่หัวนานะครับ ออกมาอยู่นาเลยเด้อครับเด้อ ออกมาอยู่นากับน้องเดียแล้ว ออกมาอยู่นาครับ มาเฮ็ดเฟืองนะครับ สองโรง บ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดดอกครับ เพราะว่ายากนำเห็ดอยู่นะครับ พุ้นละเข้าฝนค่อยสิได้เซาเฮ็ดเห็ดนะครับ เบิดฝนก็เฮ็ดเห็ดเฟืองต่อ สลับกันไป สวยงามมากครับผมนะ ยอดอ่อนๆ โลด เมื่อวานนี้แหย่ไข่มดแดง ได้อยู่สี่ห้าไข่แล้ว บ่ทันได้ตึงอยู่ ไข่มดแดงก็ได้ ไข่ตึงอยู่สี่ห้าไข่ นี่พี่น้องท่านใดอยากให้ผักหวานเกิดไวนะครับ ลิใบเด้อครับเด้อ ผักหวานป่ากะซ่าง ลิใบมันโลด ลิออกให้เบิด อันนี้ผมลิใบออกเลยครับนี่ ลิใบออกให้เบิดเลย มันจะเกิดเองครับ บ่ต้องไปย้านมันตายครับ ลิใบมันเลย บ่ได้เอาแนวฮองมา ใบกุ่งก็แห้งเบิดครับ ทางนี้ เก็บยอดใดที่มันยาวๆ ครับ ยอดใดที่มันยังบ่ยาวก็เอาไว้เก็บรอบหน้าก็ได้ มันจะเป็นรุ่นเป็นรุ่นของมันไป ป๊าดครับ เบิ่งทางนี้ เป็นปุ่มเป็นปุ่มเลย สวยงามมาก เก็บผักหวานนำกันนะครับเด้อ สดๆ จากต้นนะ ฝนตกมาจักหน่อยก็อีหลอกก็เริ่มเกิดแล้วครับ อีหลอกดอกกระเจียว แต่เก่าอยู่บ้านมีจักจั่นเนาะ ฝนตกมาจั่งซี้ก็จักจั่นก็อยากออกแหน่จักหน่อยละ เดือนมีนามันเริ่มออก เดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วครับ สูญพันธุ์ไปเบิดละ จักจั่น จักจั่นแมงแคง ดับเบิดละ แต่กี้ โอ้ หลาย ปีนี้คาดว่าน่าจะ อึ่งน่าจะออกหลายนะครับ ฝนดี ฝนดีอึ่งมาแน่นอน ป๊าด พี่ครับ งาม เก็บไปแกง เก็บไปแกง เก็บไปนึ่งก็ได้ นึ่งใส่ปลา ทั้งเก็บทั้งเหื่อเหี่ยมือ เอา เก็บจากต้นนี่ไปแกงเนี่ย อ่อนดีแฮงครับ บ่ต้องค้างคืน ค้างคืนแล้วมันจะแข็งแหน่ ยอดมันนะ เก็บไปเฮาก็แกงสดๆ โลด แกงใส่ไข่มดแดงนะ แหย่ไข่มดแดงก็บ่ได้ จักหน่อยหน่อไม้ก็ออกคือกันครับ เคยหาอยู่เด้หน่อไม้ใหญ่เดือนเมษา ฝนตกแบบนี้แหละครับ มันเกิดหน่อไม้ใหญ่ เดี๋ยวจักอันอาทิตย์กว่าๆ นะครับ ค่อยไปเลาะเบิ่งกัน ไปเลาะเบิ่งหน่อไม้กะซะก่อนล่ะ หน่อไม้กะซะต้องเกิดก่อนหน่อไม้ใหญ่ อาทิตย์สองอาทิตย์ เอ้า ประมาณนี้ โอ้ ยอดนี่ เก็บให้เบิด วิธีการเก็บนะครับนี่ ริไปแบบนี้เลย มันก็จะได้แตกยอดใหม่นะครับ นี่ ริแบบนี้เลย ชึบ อ้อมมาครับ อ้อมมา อื้อหือ ทางนี้ครับ สวยงาม มีแต่ยอดอวบๆ อ๋อ นำโลด บรรยากาศยามเช้า เสียงนกฮ้อง นกขุ่ม มีอยู่เจ็ดแปดต้นนะครับ กกผักหวานป่าอยู่นา ว่าแม่ลาวจ่งไว้ ลาวบ่ได้เอาออกนะ คันมันเอาออกก็คือสิบ่ได้กินเนาะ หานำป่าก็บ่ค่อยมีแล้วครับซุมื้อนี้ นาไผนามันแล้วซุมื้อนี้ครับ เขาเจ้าอยากแพงแหน่ สิไปหาคือแต่กี้มันบ่ได้ครับ มันบ่คืออยู่เทิงภูเนาะ บ้านผมก็ได้ มันอยู่เทิงภูเขาเจ้าพากันหาโลดเนาะ นี่บ่ได้ครับ นาไผนามันละ เพิ่นบ่ค่อยอยากให้เก็บ มันก็แพงไว้กินเพิ่นเนาะ ป๊าด พี่ครับ อันนี้กำลังแก่เลยนี่ กำลังสิแก่ เก็บให้เบิดเลย อันนี้ผมลิเบิดเลยเด้นี่ ซุมนี้ ลิใบออกเบิดเลย ลิใบแล้วก็เอาตะไคร้มาตัดนี่ เห็นบ่ครับ นี่สังเกตบ่ เอาตะไคร้มาตัด มันเลยแตกยอดไวครับ เก็บแป๊บเดียว มา คืนมาทางพี้ก่อนครับ ต้องเด็ดออกครับนี่ เด็ดออกให้มันเกิดใหม่ ว่าเฮาเก็บนี่ เฮาหักออก เฮาเด็ดแบบนี้นะ มันบ่ค่อยเกิดครับ บ่ค่อยแตกยอด เฮาต้องเด็ดออกแบบนี้ไปเลย ป๊าด อยู่เทิงๆ แฮงได้สิเอาได้ พู้น บ่อยากกองครับ ย้านง่ามันหัก หักง่ายครับต้นผักหวาน เก็บบ่ถนัดปานใดเด้อครับเด้อ โอ้ เอาก่อน เสียดาย เสียดาย
กินแล้วปากเบี้ยวสิวะ โอ้ เฮ็ดจั่งใด มันเพิ่นคืองามแท้พี่แจ๊ค
เอาเก้าอี้มาน้องเดีย
เก้าอี้อยู่ไสล่ะบัด
เก้าอี้อยู่โรงเห็ด
โอ้ งาม เอาเก้าอี้มา
ที่จริงเก็บได้เบิดเลยครับ กำลังงาม เก็บให้มันแตกยอดใหม่โลด เพราะว่าดินมันกำลังซุ่ม ไปครับ ไปเก็บต้นสุดท้ายกันครับ ต้นสุดท้ายของมื้อนี้ครับ ทางนี้ก็มีอยู่สองต้นนะครับ กำลังแตกยอด เก็บเอาแต่ยอดมันยาวๆ ยอดใดบ่ทันได้นั่นก็เอาไว้รอบหน้า เอาครับ เดี๋ยวสรุปผลงานมื้อนี้ให้เบิ่งครับ เกือบเต็มตาครับ ผักหวานสดๆ จากสวนครับพี่น้องครับ เอาครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวยเติบแล้ว หิวข้าวแล้วนะครับ เอาฝากพี่น้องเบิดสุขุสุคนไว้เพียงเท่านี้เด้อครับ เด้อ ค่อยพ้อกันมื้อหน้าครับผม สวัสดีครับ